CSAT News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
ผมบกสุริยาทีวีดาวเทียม สี่สิบสาม ซี แซด Vision ข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัย ซึ่งมีประเด็นข่าวต่างๆ มาให้รับชม เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวพร้อมๆกันเลยครับ
ประมงจังหวัดระยอง คลิกออฟล้อมจับเอเลี่ยน ปลาหมอคางดำ ที่กำลังแพร่กระจายอยู่ในแหล่งน้ำเป็นวงกว้าง เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณคลองหน้าหอพระพุทธอังคีรสสวนศรีเมือง หลังสำนักงานเทศบาลนครระยอง อำเภอเมืองระยองจังหวัดระยอง นายเสรีเลือนล่าประมงจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายพุทธชงสลิดดิชัยกุล ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรชายฝั่งทะเลที่หนึ่งหรือทช.นายวิชิตศรีชลา นายกเทศมนตรีนครระยอง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ประมงจังหวัดระยอง และเจ้าหน้าที่ทช.ได้นำอวนลงไปล้อมจับเอเลี่ยน ปลาหมอคางดำ ในลำคลอง พบปลาหมอคางดำขนาดเล็กจำนวนมาก นายเสรีเรือนล่าประมงจังหวัดระยองกล่าวว่า ขณะนี้ปลาหมอคางดำแพร่ระบาดในหลายพื้นที่ วันนี้ได้นำเจ้าหน้าที่มาจับปลาหมอคางดำ บริเวณคลองหน้าหอพระพุทธอังคีรสได้จำนวนมาก โดยจะนำปลาหมอคางดำดังกล่าวนั้นไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพต่อ และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนำเจ้าหน้าที่ไปล้อมจับปลาหมอคางดำ บริเวณรอบพระสมุทรเจดีย์กลางน้ำ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองต่อไป ซึ่งจับปลาหมอคางดำดังกล่าว เป็นการเริ่มคิกออฟกำจัดทั้งจังหวัดให้เต็มกำลังความสามารถ
ตรงหน้าขออนุญาต ยกอก อึ๊บ
ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตรวจเยี่ยมสปก.สภ.เพ มอบนโยบายตำรวจ พร้อมกำชับให้ตำรวจดูแลสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกสุรพงษ์ชัยจันทร์ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และรองผอ.ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจในพื้นที่จังหวัดระยอง โดยได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของสปก.สภ.เพ อำเภอเมืองระยอง พร้อมมอบสิ่งของตรวจเยี่ยมบำรุงขวัญ เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจ สภ.เพ ตามนโยบาย ผบ.ตร.โดยมี ผกก.สภ.เพ เจ้าหน้าที่ตำรวจและกตตร.สภ.เพ ให้การต้อนรับและรายงานผลการปฏิบัติงานของสปก.สภ.เพ ให้รับทราบการปฏิบัติงานที่ผ่านมาพลตำรวจเอกสุรพงษ์กล่าวว่าเบื้องต้นได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยกันดูแลนักท่องเที่ยวเป็นพิเศษ เนื่องจากสภ.เพ อยู่ในพื้นที่เมืองท่องเที่ยว นอกจากจะดูแลคนในพื้นที่แล้ว ต้องให้ความสำคัญกับนักท่องเที่ยว เพื่อสร้างความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวรวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องมีน้ำใจในการให้บริการประชาชนอย่างเต็มใจด้วย
มีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นธรรมที่เสนอข่าวมันต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนก่อนที่เสนอข่าวว่าเสียใจอะ เสียใจถึงภาพที่มันออกมา
เปิดใจดาบตำรวจถูกสื่อจับโยงเอี่ยวคดีรีดเงินชาวจีน รับรู้สึกเครียดเสียใจ ส่งผลกระทบต่อตนเองและครอบครัว หลังจากมีสื่อช่องหนึ่งได้นำเสนอข่าวว่ามีดาบตำรวจจำเริญสังกัดตม.จังหวัดชลบุรี เป็นตำรวจผู้ร่วมขบวนการรีดเงินชาวจีน เจ็ดแสน บาท บนถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด ตอน ห้า ฝั่งขาเข้าเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังด่านตรวจคนเข้าเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรี เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงกับพันตำรวจตรีจาริศ เร้าเสถียร สารวัตรตม.จังหวัดชลบุรี พร้อมกับได้มีการเรียกดาบตำรวจจำเริญ สุรถาวร สังกัดผบ.หมู่ตม.จังหวัดชลบุรี เป็นบุคคลที่ปรากฏตามข่าว ออกมาเปิดใจกับทีมข่าว โดยพันตำรวจตรีจาริศ เร้าเสถียร สารวัตรตม.จังหวัดชลบุรี ได้ชี้แจงว่าหลังจากที่เป็นข่าวได้มีการเรียกดาบตำรวจจำเริญเข้ามาสอบถาม พร้อมกับตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยเอาไทม์ไลน์วันเกิดเหตุมาให้ทีมข่าวได้ดู และตรวจสอบพบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าได้ออกไปจับกลุ่มต่างด้าว หลบหนีเข้าเมืองในตัวเมืองอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี จากนั้นช่วงบ่ายได้กลับมาที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองศรีราชา เพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมของพลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสาวัญชัย ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และในช่วงเย็นได้มีการประชุม conference กับผู้บังคับบัญชาในสังกัด กระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีได้เดินทางกลับและถึงบ้านที่จังหวัดระยองในเวลา สิบเก้านาฬิกา ส่วนการจะแจ้งความกลับสื่อดังกล่าวอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาก่อน ขณะที่ดาบตำรวจจำเริญผู้ถูกกล่าวหาได้ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวด้วยว่าหลังจากเป็นข่าวรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก โดยยืนยันว่าตนเองไม่ได้ไปกระทำการแบบนั้น จึงอยากขอความเป็นธรรมและวอนให้สื่อช่องดังกล่าวก่อนจะเอาข้อมูลไปนำเสนอควรตรวจสอบให้ดีก่อน ยอมรับว่าตอนนี้รู้สึกเครียดเสียใจกับข่าวที่ออกไปเพราะมันเป็นผลกระทบที่เกิดกับคนในครอบครัวรวมถึงสภาพจิตใจในการทำงานรับใช้ประชาชน จึงอยากขอความเป็นธรรมกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เมื่อนักข่าวถามว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นการถูกกลั่นแกล้งหรือไม่ เจ้าตัวได้ตอบว่าผมไม่รู้ เพราะส่วนตัวไม่มีปัญหากับใคร ตั้งแต่เข้ามาประจำด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี ส่วนการแจ้งความกลับขอให้เป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเห็นชอบ
เสียใจอะภาพที่มันออกมา ว่าทำไมไม่ไม่วิเคราะห์ข่าวก่อนจะทำข่าวต้องวิเคราะห์ต้องดูก่อนเท็จประการใดขอให้ตรวจสอบข่าวก่อน ออกผักสื่ออย่างนี้มันเสียหายนะครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ทีวีดาวเทียม CSAT Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน